สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนเพ็ชรไพรินทร์นะคะ วันนี้เราจะมาเตรียมดินเพื่อจะปลูกพวกเอ่อไม้ดอกจัดรอบๆบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมดิน นะคะ ถากหญ้าออกเอามูลของไส้เดือนนะคะ มาโรยให้รอบพร้อมดินที่จะปลูกต้นไม้ แล้วเราจะทำการพรวนดิน ให้มันผสมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดสวนรอบบ้านกันค่ะ และตอนนี้นะคะ เรา ใช้ ดินที่ผสมขุยใบไม้ใบไผ่ นะคะ แล้วก็มูลไส้เดือน มูลวัวผสมกันมาปรุง มาปรุงดินใหม่เพื่อเตรียมที่จะหว่าน เมล็ดพันธุ์ของดอกไม้ต่างๆ เอาไว้ติดตามกันต่อไปนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็โรยเมล็ดพันธุ์ของต้นคอสมอสเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่รดน้ำแล้วเรามาคอยติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราโรยเอาไว้นะคะ มันจะงอกงามได้ดีขนาดไหนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราเอาสี่ต้นนี้ไปลงด้วยนะคะ อันนี้จำชื่อไม่ได้ แต่เดี๋ยวออกดอกแล้วเราก็รู้กันว่าเขาคือต้นอะไรนะคะ